นี่ที่เราทำขนมปังช็อกโกแลตอเล็กบอกไม่อิ่มขออีกหนึ่งลูกแม่
เอาหนึ่งเล็กทุกคน
เอาหนึ่งเล็กได้ตามสบายขนมปังช็อกโกแลต หนึ่งเล็ก <laughs> แม่ทำเล็กๆ
ลอง เพิ่งเอาออก
เพิ่งเอาออกใช่ อร่อย โอ้ เดี๋ยวจะให้อเล็กใส่ถาดไว้ทุกคน เก็บใส่ถาด อันนี้มันเย็นแล้วไม่ใช่มันถึงกับเย็นหรอกมันอุ่นๆ
ทำอย่างนี้ทุกคนอย่างนี้อย่างนี้ เอาลูกเล็ก
เดี๋ยวดิเอาลูกเล็กไว้ข้างบนครับ
เอาทำอย่างนี้ไหม อย่างนี้
ไม่มันยังร้อนอยู่อันนั้นนะ เดี๋ยว ใส่
หนึ่ง
<laughs> ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ได้หลายก้อนเลยอ่ะนี่
อาหารค่ำทุกคนวันนี้แม่ทำอกไก่บาร์บีคิว ครับทุกคน
มีอะไรบ้างเครื่องปรุงอ่ะ
เครื่องปรุงมี น้ำมัน มีเกลือมีผงปาปริก้ามีผงบาร์บีคิว มีพริกไทยดำ
พริกไทยดำอีเกตำ
พริกไทยดำแล้วก็
พริกป่น
พริกป่นครับ
ก็เครื่องปรุงมีแค่นี้จ้ะทุกคนจ้ะนี่เครื่องปรุงรสเนาะเราก็ หมักใส่ไก่เนาะก็ขยำขยำนิดนึงอ่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่เดี๋ยวให้อเล็กไปใส่
หม้อแอร์ฟราย
อบในหม้อนั่นแหละ ให้อเล็กใส่ก่อน แล้วเราก็จะทำซอสหลายคนที่ถามมาซอสหน้าตาเป็นอย่างนี้คือซอสไข่เนาะทุกคน ที่เห็นเราทำอ่ะ ว่าซอสอันนี้แม่ทำยังไงแม่ไม่ได้ทำอะไรจ้ะก็ซื้อมาสำเร็จรูปนี่เลยทุกคน นี่กล่องเนี้ยจะมีอยู่3ซองเนาะ3ซองก็ข้างหลังซองนี่ก็ข้างหลังกล่องนี่เขาก็จะบอกว่า เราจะใส่อะไรบ้าง1 2 3เนาะทุกคนก็อ่านข้างซองเอานะนี่ซอสไข่จะประมาณนี้จ้ะ เนาะคน อะไร
Jag vill stänga.
ยังไม่ได้เอาคอนทักออกเลย
ไม่เป็นไร ปิดไว้ เอาอันนี้ใส่ตรงนี้
อันนี้ โดนแป้งนะยังไม่ได้ทาเอ้ยล้างออกเช็ดออกเลย160ก่อนสัก20นาที นาย โปเตส
Potetmos.
Nej, potet.
นายอีเงิน บริกรนสัก โอ้โห
Wow.
โอ้โหเอานี้ดีกว่ามั้ง
อืม
แม่ทำอันเล็กกับอันใหญ่
หนึ่งคำ
ด้วยจะหนึ่งคำ bro
โอ้โหเกือบหนึ่งคำจริงๆนะ
อืม
น่าอร่อยเนาะ
อืม
จะได้ไหมน้องเอ้ย ปิดเลย เราเพิ่มไฟเป็น185นาทีประมาณ5นาทีอีกนะทุกคนจาก160อ่ะ สุกยังหยองเอ้ย
ถูกแล้ว อาหาร ตีผมทำไมน้อง
เอาจะตีกันทำไมล่ะเนาะ
อาหารค่ำวันนี้ทุกคนอกไก่บาร์บีคิว
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะทุกคนวันนี้ผักเลย
ครับ บรอกโคลีมันต้ม ตัวลังเตา
เม็ดถั่วลันเตา
เม็ดตัวลังเตาแล้วก็ถั่วเค้ก แล้วก็ซอสไข่ จัดใส่จาน
ใครจัด ผักก่อนแล้วกัน ผักสีเขียวนะวันนี้ทุกคน คือไก่มันมีคนละชิ้นนะเนาะ เราก็ต้องกินผักเยอะๆ ถั่ว
Det luktar promp.
อันนี้ตดดีดี
Men det luktar promp.
ไม่ใช่อันนี้มันตดดีด้วยกินเข้าไปแล้วตดดีดีเด้อ
Alex ครับ
ฮะ
Vad det räcker.
โอ๊ย คือเฮียละสุด อ่ะ ไหน คนละ อ่ะ ใครได้สอง
Jag kan ta så.
ดูกันค่ะถ้าสอง เล็กบอกเอาสอง มันนี่ อายห่อนเด้ ชึบชึบ แม่ชอบใส่ ผัก ไม่ใช่ นี่ไหม เวลาเล็กใส่เนย
Nu ser du hur det blir när det blir för mycket smör.
เยอะ
Det var exakt vad jag tänkte säga, mamma.
แม่บอกว่าอย่าใส่เนยเยอะ
Men jag.
ถึงข้างซองมันจะเขียนขนาดนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ
Jag fattar inte hur det kan vara så svårt.
อันนี้ของแมทธิว
Ja. Smörsås. Mm, gott.
เดี๋ยวแม่ก็ใส่อีกช้อนหนึ่ง
Jag vill också ha en till. นี่
เดี๋ยวค่อยไปเติมนู่นครับลูก
อือฮึ
โอเคจ้ะทุกคน อาหารค่ำวันนี้จ้า เป็น
อกไก่บาร์บีคิว
กับผั
อือฮึ
กสีเขียวนั้นเราชอบกินปะ ยกเสิร์ฟ เอาวาง
เอาของแม่มีก่อน Varför gör du inte någonting du lär dig av istället? Fortnite. Kanske. Stress. Stress.
ว้า
Lite smörigt.
ทักทายกันทุกคนเด้อกินข้าวแลงกันจ้า วันนี้ตามที่เห็นง่ายๆเนาะ อาทิตย์นี้ก็จะแบบว่ามีแบบอาหารฝรั่งฝรั่งหน่อย
Ja.
วันนี้เน้นผักนะทุกคน เน้นผักอกไก่ คนละชิ้น ทักทายกัน ใครได้อะไรกินคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะทุกคน เอากินเลยครับลูก
โอเคกินทุกคน หั่นอันนี้
ไก่สุกหรือเปล่า
สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ
กิน
Mm. Det var gott.
Det var jättegott.
หั่นเลยสิ หั่นไก่ให้ทุกคนดูครับ เป็นยังไง สุกสุกสุก
ถ้าหั่นแล้วก็กินได้
หั่นแล้วก็กินได้
Mm. Det är så många jag äter igår.
En.
Mer.
Fyra.
Mindre.
Tre.
Ja.
Superstar.
Mm.
Jag trodde du skulle pranka mig.
หืม
Mm.
Jag trodde han skulle tulla med mig.
Vem skolan?
Hallå. Han. Han trodde jag skulle tulla med han.
Nähä.
Mm. Jagบอกทุกคนวันนี้ไปโรงเรียนอาหารเที่ยงได้ส้มตำ
อาหารเที่ยงมีส้มตำ
ส้มตำ
อือฮึ
อร่อยทุกคน
อืม
Det var gott. Papaya mamma.
ตำไทยอะสิ
Ja, det var ตำไทยทุกคน
อืม
ไม่ใส่ปลาร้าทุกคน
อืม
Mm, jag vet gott bro.
อะไร ก็ ไม่เคยชอบ ปลา
Mm.
Ja, vad du sa? Sa du น้ำปลา eller sa du ปลา
ปลาร้า
อืมใช่อะไรก็มันต้อง
Mm.
เขาคงไม่ตำปลาร้าให้ฝรั่งกินหรอกมั้ง
ก็ดีแล้ว
ใช่
อืมใช่
ครับทุกคนหิมะตกใช่ไหม แม่พูดก่อนได้
ไม่ Alex พูดเลย
ในเด็กเข้ามาก็ทีหลังมา
ทุกคนดู น่ารักเนาะ
อืม
ดูอันนี้ <laughs> ช็อกโกแลต น่ารัก อ่ะพูด
คน หิมะตก แล้วก็มันมีน้ำแข็ง เดินใช่ไหม ไปโรงเรียนเดิน แปลว่าออกจากรถเมล์ก็เดิน glatt mamma vet glatt
ลื่น
มันลื่นมากทุกคน ลื่นผมเดิน แล้วก็ได้ยินสองผู้หญิงสกรีแก
ผู้หญิงเขา กรีดร้องเหรอ
กรีดร้อง
ทำไม
แต่แบบนี้มีคนรำแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วก็สกรี ครับ
อืม
Jag såg inte något.
แต่ว่าทุกคนผมอยู่ ข้างล่างนี่ อยู่อย่าฟ้าฝรั่งเอาข้างหน้า
ข้างหน้า
ของผมตัวเองแล้วก็ผมตัวเองแล้วก็ไป
อืม
แต่ว่าถ้าผมอยู่ข้างล่างคันจะสั่งโอ้ก็ได้บรอแต่ว่าผมอยู่ข้างหน้าก็ผมไป
อืม Alex เลยไม่ได้ช่วยเขา
Du hade inte hjälpt om du var bakom heller.
Nej, men då kanske man säger oj, gick det bra? Om man så precis bredvid. Men nu var det så, I'm blind. Man kunde inte.
มันมีหิมะตกมาหน่อยเนาะ
ครับ
จริงๆวันนี้แมทธิวต้องไปฟุตบอลตอนเย็น ไปยกเลิกเนาะ
อืม
Alex ต้องหารองเท้า อันนี้มาใส่อะ
อืม
ฉันชื่อว่าเหมือนกัน
Men det är bra för jag liker de skor.
รองเท้า winter นะต้องใส่ เวลาเดินเวลาอะไรอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะลื่นตอนไหน
Fokus.
Jag vet, jag snickar ju. เดือนหน้า
หืม
คิดว่า
หืม
เดือนหน้า
คิดว่าเดือนหน้าจะใส่ ทำไมเดือนหน้าต้องใส่
Det føles som en måned.
Riktig monster เหรอ
มันเป็นเดือนไหเลิง
เดือนหิมะ Längtar du att åka pulka?
Mm.
På den där stora nya backen?
Mm.
Nej, alltså här i Grönstaden.
Jag vet.
Ja.
Du sa nya.
Har det. Men vi måste köpa nya akebrett.
ไม่ได้เล่นหรอกไม่มีเวลาเล่น จะซื้อ ทำไม
Vi leker typ en gång på 3 månader. Nej, på ett år. Tre gånger på ett år. Du får skaffa ny.
ไม่เวลาชวนตัวเองไปเล่นนะตัวเองไม่อยากเล่น
Vadå? Mm.
Jag har varit ute och pulkat mer än han.
Mm, mm.
Nej, jag måste plugga, jag kan inte.
Mm, så du vill ta när jag är sjuk också?
อิ่มไปหนึ่งมื้อแบบ สบายท้องเนาะไม่หนักมาก
Jag vill ha fett.
Ha?
Jag vill ha fett.
Fett?
Ja. Pommes frites.
Mm. Såklart.
โอ้ย
What? Han är så rar, mamma. Jag blir nästan rädd av hur rar han är.
Ja, det var ju.
กินแล้วก็ช่วยกันเก็บ เช็ดออกดีๆ
Ska du hjälpa mig diska också?
Jag har redan gjort det.
Ja, jag är också ryddig när jag kommer hem, mamma. Det var mycket mer än det här.
Och jag plockade om bordet också.
Det gjorde jag också.
Nej, det gjorde jag inte. Plockade dina grejer.
เถียงกัน
No, nu.
Sorry. Det räcker, varför klipper du mig?
เดี๋ยวถ้วยจะแตก
Och då får du köpa något själv då.
Nej.
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวสิซอยเล็กล้างถ้วยจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่แวะทักทายกันขอให้สุผู้สุคนนอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาร่ำรวยเนาะจ้ะทุกคนจ้าสวัสดีบ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.